สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ พบกับ IJiJungสตูดิโอเกม กับเกม yugioh Online Power of Chaos เวอร์ชัน Joey The Puzzle นะครับ แพ็กเวอร์ชันอะไรก็ไม่รู้ กูเมาจริง จริงเขาให้เตรียมการ์ดมาแค่ 40 ใบครับ แต่กูล่ามา 69 ใบ ไม่รู้ทำเพื่ออะไรนะ ก็ วันนี้ก็มา cast เกมเก่ากัน
เจอกูบ้าง
ถ้ากูว่างสาด อ่ะเรามาเล่นออนไลน์กันเลยแล้วกัน พร้อมยัง
พร้อมละเราเข้ากัน
สร้างห้องเองแล้วกัน ซึ่งผมจะอธิบายเกี่ยวกับการสร้างห้องก็อย่างนี้ครับ ถ้าเราเล่นกับเครื่องอื่นก็กด date from order load order ไม่มี order ก็ cancel ไป ซึ่ง order มันก็จะมีให้เราไปสร้างในไฟล์เนี่ยครับ มานี่เนี่ย อ๋อ นี่ครับ exporter อะไรเนี่ย สร้างโฟลเดอร์ของเรา แต่นี่เราเล่นกันแค่ 2 คนก็ from you computer open ถ้าเราสร้างห้องกด host นะครับ host เสร็จยังเอ้ย <laughs> รอก็ได้รอ
ไว้3 วิ
ถ้าเราเป็นไกด์ครับ เรากดที่ไกด์ครับ ก็คือเราแค่นี่ เป็นคน เดินเล่น ชิบหายกันเลยทีเดียว เราเป็นแค่ไกด์เท่านั้นแหละ
ไก่
ไก่พงดิ
ผมบอกว่าไก่
ไกด์นะเฮ้ย ไม่ใช่ไก่ ไปเรียนมาใหม่ปะ
ขอโทษกูเด็กเรา
ปิดก่อนก็ได้วะ ก็ถ้ากดเป็น host ก็จะรอผู้เล่นอีกคนเข้ามา เอาเฮียค้าง อ๋อ ก็รอผู้เล่นเข้ามาในห้องนะครับ ก็รอกันไป
สร้างห้องแล้วเหรอ
สร้างห้องเลยใช่ไหม
อ้าวไอ้ชัดดิ เฮีย
เดี๋ยวกูเอง
สร้างห้องอยู่
เปล่า เมื่อกี้กูแค่บอกให้เขาแนะนำ เข้าใจยัง โอเค ห้องมาแล้ว นั่นแหละคือห้องที่เราต้องเข้า เป่ายิงชุบ เย้ชนะด้วย เอาละ ขอเลยคนแรก มึงเอาอะไรมาให้กูเนี่ย
เยสขอบคุณเพื่อนขอบคุณคุณเป็นคนมา
โอ้ อะไรของมึงเนี่ย โอ้โห แต่ละใบ แต่ละใบ อาจจะพิเศษไม่ได้เหรอเนี่ย โอ้ เซ็งเซ็งเซ็ง อ่ะ เซตไว้ เซตไว้ อันนี้ก็เซตไว้กับดักยอดเยี่ยมครับ
เละ
เราต้องรู้ทันนะครับ เพราะอีกฝ่ายเขาลงอะไรบ้าง
ไม่รู้ทันกูหรอก
เพราะว่าเราจะได้เป็นพระเอกไง หยิบมาได้แต่การ์ดดีๆ
เดี๋ยวมึงเจอกู เยอะกว่ามึงอีก
โอ้โห วางกับดักเยอะ ไม่เห็นจะดีเลย
ใครว่ากับดัก
เมื่อวางเวทกับดักมา3ใบ ไม่รู้จะวางให้เสียเวลาทำไม
เรียกว่าเวชฉับพลัน
มีทั้งเวทกับพันกับดักเนี่ย
ใบนี้มาต้องรู้เลยว่าเลฟไฟมึงกำลังลด
โอเค งั้นเราแถมเลยแล้วกัน ไม่มีใครเสียเนาะ มาแล้ว ได้เวลาแล้ว ลงมาเพิ่มอีกหนึ่งตัว
เออเดี๋ยวเราจะก็สเปเชียล
ดูถ้าฝ่ายคุมมีทีเด็ดนะรอดูกันต่อไปช้าสถานีนั่นไงกูว่าแล้ว
เกมใช้ยาสอง
ปา จบ turn เถอะ เนี่ยละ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 ลงอะไรมาอีกวะ รู้ไหมอย่าลงอะไรมั่วๆ
ไม่ลงมั่วเหรอ
อ่ะ
โอ้ไอ้ซ่า
เอฟเฟกต์ของการนี้ก็แบบว่านะครับเริ่ม monster ที่เซตอยู่ออกจากเกมได้หนึ่งตัว
หลุดแล้วโอ้ ย
เย็ดเคเถิดตัวได้ ปะตี มีทีเด็ดชัวร์
ไม่มี
แน่ใจ
มันอยู่ในไพ่ตั้งแต่แรกแล้ว
ไม่มีของมึงเนาะ เออ
ปล่อยเฟกเขาด้วยนะ
อะไร
ปล่อยเฟกผู้ชมด้วย
เออซึ่ง monster ตัวนี้ครับ3ดาวนี่แหละเผ่าแมลงมีเอฟเฟกต์ของมันคืออะไรวะอะไรวะอ๋อทำลาย monster ที่มี4ดาวขึ้น อันนี้ผมเล่นอันนี้ผมเน้นแต่ธาตุมืดอย่างเดียวคงอย่าไปซีเรียสเลย
โอ้เฮีย
แจกคืนครับ <laughs>
เอากันเอากันเจ้ากันเจ้ากัน เจ้าเจ้าซิโมเดซิโมเดซิโมเด
โอ้โห มึงมาผิดที่มันมาถูกที่แต่ผิดเวลาจริงๆกันน้อง เชิญ
โอ้เย่
มีทีเด็ดอะไรไหม
อยากรู้อ่ะ
อยากรู้มากเลย
ไปเลยดีกว่ามิลเลอร์ฟอร์ด
มินเลอร์ฟอร์ดพองการ์ดอย่างว่าครับไอที่ฝ่ายตรงข้ามใช้ก็เป็นการ์ดเนี่ย ทำให้การโจมตีนั้นได้ผลแล้วก็ผ่าน turn ผ่าน battle phase ไปเลยอะ ก็ไม่ค่อยรู้เอฟเฟกต์การ์ดเลยมากหรอกมึงมีเยอะจังวะ
สามตัว
เย็ดเค
เต็มปอก บอกเขาเด้อโดนอะไรอยู่กำลังโดนอะไรอยู่บอกเขา
มึงโจมตีได้ถูกตัวมาก เอาละขโมยการ์ดกู
เอาเสียขึ้นใหม่
<laughs> งานนี้คงไม่ได้หยิบการ์ดใหม่แล้วหรอก
ยิงขึ้นมือ
เอาขึ้นมือปะ ตราบใดที่เรา ตราบใดที่มีอีเคียนี่ ยืนอยู่เราก็คงไม่สามารถเชิญตัวอื่นมาได้เนาะ อาจจะแบบพิเศษได้ยังไม่ได้เหรอ สุสานเรามีอะไรบ้าง monster แต่ละตัวยอดเยี่ยมซะจริงๆ โอ้โห ก็เดี๋ยวเราหาทางกำจัดเจ้านี่ได้ก่อน เออ หมดแผนการละจบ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  turn จบ turn
โล่งเลยมึง
เออ
โอ้ชนะแล้ว
เตรียมตัวตายได้แล้วเขา
จบเกม จบเกม
เออ
เกม
กูรู้จบเกม มึงขโมยได้ถูกการ์ดมาก จบ จบยอมรับความแพ้พ่ายแพ้เถอะ คุณจีเอ้ย เอาว่าเราไปจัด deck กันดีกว่าก่อนจะไปเริ่มรอบสอง โอ้โหแต่ละการ์ดกู อันไหนที่ไม่ค่อยใช้ไอ้ดาบมืดอะดาบมืดดาบมืดอ๋อไอ้เชี่ยเนี่ยเอาไปทิ้งเหอะ แม่ง
คุณนิวซีจี
UCG พองเด้
UABC
ช่างแม่งเหอะ อ่ะ
เจอนิวยอร์กเบียร์นิวยอร์กเข้าไปนิวยอร์กนิวยอร์ก นิวยอร์กนิวยอร์กยอร์กอยู่
เออ เอาว่าช่างแม่งเหอะ UCG UC จง UGC นิวยอร์กอะไรเหอะ ปะ คุณนิวยอร์ก เสร็จยังเอ้ย แล้วเราจะมาเล่นรอบที่สองกัน
สร้างห้องกูสร้างห้อง
มึงสร้างใช่ไหมโอเค Administrator Administrator เหมือนเดิม
ค้าง
ทำไมต้องค้างด้วยวะ เย้ชนะด้วยเป่ายิฉุบอ่า
ชนะอยู่อย่างเดียว
อันนี้เราก็มาดวลกันว่าไอ้นี่ครับใครซึ่งใครชนะสามรอบก่อนก็ถือว่าฝ่ายชนะอะไรครับ ผมไม่ต้องอธิบายอะไรมาก มึงมาทำไมเนี่ยไอ้นี่กูจะรอฟิวชั่นแล้วกัน อ่ะเซตไว้
ดูจากไพ่เริ่มต้นแล้วผมรู้เลยว่าใครจะชนะ
ปัดโถแล้วคุณรู้เหรอว่าผมมีอะไรในมือ
เจ๊กูรู้ไปละ
ไม่ต้องนะถ้ารู้ก็ต้องรู้ด้วยกันแหละ <laughs> ถูกไหม
No ทำอะไรให้ดู
อ่ะรีบๆทำ
เดี๋ยว turn ต่อไป
จึงจะมี turn ต่อไปอีกเหรอ
อีกสอง turn กูจะทำอะไรให้ดู
ใครว่างถ่ายบางเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรวะ
กู <laughs> กูก็ถ่ายรูปเฉยโกงไว้เหรอ
เอาไป เร็วมาก
กูแค่นี้เฉยถ่ายรูปแล้วเอาไปลง Facebook ไง เออแม่งไม่โอเคไม่โอเคไม่ต้องลงไม่ต้องลงอ่ะ
จะเบรกเมย์กูเหรอ
ต่อไปเราลงตัวอะไรดี เอาว่าเรายอมยังไม่ต้องเสียใช้ยามจำเป็นยามจำเป็นครับยามจำเป็น โอ้จบเธอดีกว่า จะเอาไงดีวะ
จะเอาไงดีวะ มีคิด
เอาว่าค่อยถ่ายทีหลังก็ได้วะ จบ
ทำไมไม่ได้กดถ่าย
เออนี่ไงเจรู้กฎการเล่นเกมยูกิไงเจชัดเจน
มึงกำลังถ่ายอยู่เนี่ย
ยังนี่มันถ่ายในเกมนะ อันนี้มันใช้โปรแกรมถ่ายนะเฮ้ยไม่ใช่ถ่ายรูปแบบเมื่อกี้
ไม่ใช่ว่าเกมถ่าย
เออ มึงคิดว่ากูใช้อะไรถ่ายวะ
รีโมท
พอง <laughs> รีโมทพอง
อยากรู้การ์ดที่มอบอยู่การ์ดอะไร
อยากรู้ใช่ไหมที่บอกอยู่คืออะไร การง่ายๆสบายๆ
เมื่อไหร่มันจะจบเนี่ยเร็วๆดิ
โทษทีผมลีลาหน่อย
เยอะเนาะ เยอะเยอะ
จบ turn เถอะครับเพ่
ไม่จบเว้ย
I end my turn next turn ชัดๆเลย เอาละ ลง monster ลงตรงไหนดีวะ อ๋อลงตรงนี้ก็ลงวะ
อ่า
สวมดาบ
โอ้เย่
มีทีเด็ดไหม
เออ อยากให้มีไหมล่ะ
แล้วแต่คุณ
โอ้โห
พร้อมด้วยล่ะ
งั้นกูเอานี้ให้ไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์ทีหลัง
เย็ดเค กูโดนแดกแล้ว โดน life point ไปเลย มีหวัง turn นี้กูแพ้อย่างไงเลย แล้วมาดูกันต่อไปว่า IJiJung สตูดิโอกับนิวยอร์กใครจะชนะ ใครจะแพ้
เรียกนิวเฉยก็ได้สัตว์
แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย
<laughs>
มีปัญหาอะไรไหม
No back
อะไร มีของดีเนี่ย
อยากเห็นไหมล่ะ
รีบๆเลย ปาโทก็แค่ Monster Reborn กูก็มีนะ เจ้าเด่นมึงจะคืนชีพอะไร อ๋อ แค่นี้อ่ะ
อืม
นี่ที่เด็ดของมึง โอ้โห What the fucking shit โจมตีมาเลย พร้อมแล้ว
<laughs> ดูดิใครจะไป
ใครจะไปอ่ะใครจะไป
อ้าวโอ้
<laughs>
ผมรอเธอนี้แล้วนะ
กูรอด
เดี๋ยวเธอต่อไปมึงจะเห็นชุดใหญ่
เตือนต่อไปนี่ มีหวังไม่รอดยังไงเลย อีกฝ่ายแม่งอัญเชิญ monster โคตรโคตรมีระดับเลยแหละ
มันเตอร์มาหาควย
เอาละ เดี๋ยวช่วยไม่ได้ Monster Reborn
เอาตัวอะไรวะ
ตัวอะไรก็ได้ที่กูต้องการเชิญอะ
อ๋ออ๋อคนตีน
อ่ะ เซตซะ
ไอ้สัส
กล้าตีหรือเปล่า อ่ะ ตั้งรับก่อน
ไอ้สัส
ถ้าคุณกล้าตีก็มาครับ ผมรับแหละ รออยู่ ผมรออยู่
เออ
กามะล่ะ กามะ กามะ <laughs> อีกฝ่ายอัญเชิญเทพมา ซึ่งเทพนี่ก็อะไรวะ ซึ่งมันเป็น MOD ไม่ใช่ MOD เลยมันเป็นแพ็คของอะไรนี่แหละ เขาทำมา กูรู้นะ มึงคิดอะไรอยู่
อื้อหือ
นั่นไง
จะสงสัยไหมครับ
ไม่สงสัยแล้วเฮ้ย ผมรู้แล้ว <laughs> คุณต้องเอา เย็ดเค ไม่มีตัวไหนโจมตีได้หรอครับ นอกจากไอ้ตัวเนี้ย เขาคิดผิดแล้วที่เอาตัวนี้ไปสวมอะ
ทำไมอ่ะก็ใช้ถ้ากูโดนเอฟเฟกต์มึงกูก็ตายเลย
อ๋อ ช่างเถอะ
กูฉลาดแล้ว
ฉลาดไหมล่ะ โอ้
กูฉลาดไหมล่ะ
ส่วนคือเลดไอกูยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ถูกต้องราคา
แบ็คเมจิเชียนเกิร์ล
อืม
แล้วกูจะบอกอีกฝ่ายเขาทำไมเนี่ย ปัญญาอ่อนแล้วกู
ตัวอะไรวะ
แบ็กเบเชียนเกอร์
เสร็จใช่ด้วย
กูบอกอยู่นะแบ็กเบเชียนเกอร์ดูอีกฝ่ายดิ Thousand Eye Listic อะไรก็ไม่รู้กับ โอเบลิสเยส อย่างนั้นมันก็ยัด life point เราได้เหรอ มึงยัดหาอะไรไม่ทราบ
ฟอลโล่ไอ้เหี้ย
ยัดหาชิวเนาะ เมื่อกี้เอฟเฟกต์อะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน เพิ่งลองใช้
อ๋อสั่งเวย monster หนึ่งตัวเพิ่มพลังโจมตี
ได้ใช้ได้เรื่อยๆเลย
เย็ดเค โอเบลิสช่างเกียนถนอ
แค่มันมี monster อยู่สนามเท่านั้นแหละมึงก็สามารถใช้ได้เรื่อย อยู่ turn เดียวไอ้เหี้ย แต่ใช้ได้เรื่อยๆ กูสั่งเลยฟรีๆเลยนะเมื่อกี้
ทีนี้เราทำไงดีเนื่องจากเราไม่มี monster ที่สามารถส่งไปได้เลย
สู้ไม่ได้เลย
มา จบ turn จบ turn เตรียมตายแล้วกู
<laughs>
เพราะว่าต่างฝ่ายต่างเหลือ life point 3,000 เหลือ 3,400 อีกฝ่ายแม่งอัญเชิญมาน่ะ มึงยอมจ่ายเพื่อตีกูเนาะ
ทำทุกอย่างเพื่อชนะ
ทำทุกอย่างเพื่อชัยชนะเนาะ
มันจะแลกแขนข้างซ้ายข้างหนึ่งกูก็ยอม
ต่อไปกูจะทำไงดีเนี่ย โอ้ what the fucking shit
เจ็ด
อ่ะ
อ้าวเหี้ย
จบ turn จบ turn
มึงทำอย่างนี้ ก็ได้ปล่อยไว้ก่อน
เออปล่อยกูเหอะ life point กูเหลือแค่ 1,400 เอง
Yeah
ใช้ไปแล้วเอฟเฟกต์
Yes
ถ้าไม่ใช้กูจะว่ายอ้าว เฮ้ย
<laughs>
เอาเฮ้ยรอบนี้กูลดนิดเดียว 1,500 <laughs> จบ turn เถอะ แล้วก็รอพรสวรรค์
พรจากพระเจ้า
เออขอพรจาก
พระเจ้าโจ๊กด้วย
พระเจ้าโจ๊กอะ
ขอพระเจ้าโจ๊กช่วยคุ้มครองลูก เย็ด
ฮ่าฮ่าฮ่ามีพลังโจมตีแล้วใช่ไหม ทางนี้ก็เหลือ 1,250 ของผมครับก็โอ้ยเล่นอะไรของกูไม่รู้เนี่ย มึงยังจะ set monster ได้อีกเนาะ ก็ monster ทุกตัวกูควบคุมโดยเจ้านี่หมดแล้วมีเจ้านี่เนี่ยที่โจมตีได้ตัวเดียว มี monster มาแล้วเซตไว้ก็เซตไว้
ถ้ามึงฆ่าไอ้เฮนี่โอเปอเรเตอร์ทำงาน
อ้าวงานเข้าเฮ้ย ไม่งั้นอีกฝ่ายควบคุมได้ ก็แค่เอฟเฟกต์ มันหยิบไปทำอะไรไม่ได้หรอก
อ๋อตีไปแล้ว
เซตอยู่พลังโจมตีก็ไม่เพิ่ม
กูไม่รู้ไอ้เหี้ยแต่มันก็ตีกูไม่เข้าอ่ะ
<laughs> ให้ไปอย่างนี้เซ่ ใช้ดีไหมวะ
ไปเลย เฮียอะไรอะเฮียอะไรอะ
จบ turn เถอะ
จะดีวะ
แล้วแต่คุณ monster ทุกตัวอย่างว่าแหละถูกควบคุมหมดเลย
ทำไมต้องอย่างว่า
แม้แต่โอเบลิสเลย
เทพยังโดนควบคุมอ่ะคิดดูเลย
จบยังเพ่ <coughs> นี่มึงจะเชิญมาเรื่อยๆเหรอ
ศึกนี้ยังยืดเยื้อน้อง
โอ้มาแล้วครับ monster ของเราปะเซตไว้ก่อน จบ turn
กูไม่ไว้ใจที่มึงวางแล้ว
ต้องไว้ใจสิ ไว้ใจปะ ไว้ใจเปล่า โอ้โห แล้วจะตัดสินได้ยังไงเนี่ย พระเจ้าโจ๊กช่วยผมด้วย โอ้ใช้ก็ใช้วะ
ใช้คำยี่อะไรก็ยังก็โจมตีไม่ได้อยู่แล้ว
โอ้โหก็ดูต่างคนต่างโจมตีไม่ได้เผื่อไอ้เจ้านี่แม่งล่อแหลม
จะเล่นให้
PK ออนไลน์อีกแล้ว
จะเล่นให้เด็กหมดเลยไหม
เออปะ แล้วแต่มึงอะ
เร็วนี้ซึ่งทำลายให้นี้กูจะใช้โอเบลิส
กูถ้าเป็นกูจะทำลายแม่งให้หมดเลยแหละบนสนามมึงอะ
นะ
เออ งั้นมันจะชนวนเด็กไป แต่อัญเชิญทำไมวะ
เออวะกูทำเพื่ออะไรวะ
รู้โจมตีไม่ได้อะเออ มันยาวอ่อนเออ
ไอ้เหี้ยกูนึกว่ามันจะดึงการ์ดมาเห็นไหม
เออ เอาละทีเราก็เรือ
เอาละ
รอ monster บูชยันมา ก็แค่ไซโคนะโจมตีไม่ได้หรอก
<laughs> เดี๋ยวมึงก็รู้
อะไรเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
มึงอยากเห็นอะไรดีๆนะ
โคตรเลยแหละแม่งเลยดูแต่ละการ์ดกู จบ turn จบ turn
เดี๋ยวปล่อยแค่นี้ไปก่อน
ตอนนี้ก็มีต่างฝ่ายต่างโจมตีกันไม่ได้หรอกก็ จบ turn กันไปแล้วแหละ บูม
เอาแหละเขานี่แหละ <laughs> จบเธอนี่แหละรถ เอาละใครจะอยู่ใครจะไปแล้วเขานี่
โอ้โห นางฟ้าเอ้ยอย่าพูดดิ ชิบหายเลยเฮ้ย จบ turn
เอาแล้วใครดูอะไรดีนะ
กูรอแน่ไออะไรของมึงอะ เฮ้ย
เราวะ no
ชิบหายละผม จบกัน2-0ไม่นึกเลยว่าทำไมการ์ดให้กูกากขนาดนี้
มึงจัดการเองเลยต่างหาก
ชิหายแพ้อย่างละเนละนาว โจมตีมาเลยกูรับหมดไอ้เหี้ย
เด็กกูโหดไหม
เด็กอะไรของมึงวะ
ฮะเด็กจัดใหม่ แค่แต่งใหม่เลย
ปาโถเอาต่อ
เขาเรียกว่าเด็กกักไอ้เหี้ย
บอกว่าแข่ง3รอบชนะ ใครชนะ2ถือว่าฝ่ายชนะมึงชนะแล้วกันแต่กูขอแข่งอีกรอบ ไม่รู้แข่งเอาอะไรวะ
เอาโล
เออ
จะดูดีนะ
ปะเปิดเครื่อง
มึงจะสร้างห้องไว้นะเผื่อมึงจะโชคดี
อ่ะกูสร้างก็สร้างวะ
เย็ดโด
โคลามัส กันไกลอีกเออ อ๋อดีเออ อ่า เจอดักควายจนได้เออ
ตอนนี้คือชนะไหม
เรามาดูกันเถอะ โอ้โห มาถึงให้การ์ดอะไรกูมาเนี่ย ขี้แตกแล้ว มาถึงก็ขี้แตกแล้วเอ้ย
ตากูยัง
ตามึงแล้ว แล้วมันก็เซตการ์ดเซตอีกแล้วก็เซตอีกแล้วก็เซตอีกแล้วก็เซตอีกเอา แค่เนี้ย
เออ เป็นไรปะ
โนผมเหรอ
อะไรอะโอ้โห
เมื่อโจมตีเข้า life point ได้สุ่มทิ้งการ์ดหนึ่งใบไม่ได้สุ่มทิ้งการ์ดของฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบ
กูไม่ได้ไอ้เหี้ย
นี่มึงเอาอะไรมาให้กูเนี่ย อุ้ย
ไอ้สัตว์เด็กเยอะก็อย่างเงี้ย
อุ้ยเป็นฉลบปวดหัวเลยกู
มองคิดอย่างเลย
เดี๋ยวอุตส่าห์เชิญมาเนาะ
อุดหงิดเนาะ
แล้วมึงจะทำอะไรของมึง
เดี๋ยวดูก่อน
ร้อยพ่อไปชาบูเหรอ สรุปคือมันก็ใช้เหมือนเดิมนะ ถ้าผมจะบอกตามตรงเลยถ้าในการ์ตูนนี่แม่ บอกตามตรงครับลง monster ได้ไม่จำกัด ถึงแม้จะมีแค่5ช่องก็ตามเถอะ <laughs> อยากจะร้องไห้จริงๆเลยแต่ในเกมนี่ มึงเล่นงี้เลยใช่ไหม
จริง จริง
โอ้ โหดร้ายเกินไปแล้ว มึงเล่นอัญเชิญบูอายมันเลยโอ้โห
จะได้จบไวๆจะได้ร้องไห้
โอ้โหกูเห็นกูก็ร้องแล้วแหละเหี้ย
โอ้โห เหลือสี่สอง เหลือ2,000แล้ว
เอาเถอะขั้นต่อไปเราก็เยสมาแล้ว
น็อตถามไปหน่อย
ว่า
4,500หารครึ่งเท่าไหร่
45หารครึ่งเนี่ย
4,500หารครึ่งหารครึ่ง
หารครึ่งเนี่ย2250น่ะ
2250
โอเคจบเธอเลยเหี้ย ผมว่าเธอนี้มึงต้องกลัว มึง เธอดีอ่ะมึงสวย เธอนี้บูอายได้ไปสวยแน่
สี่ห้าหกหกดาวจะกี่ตัววะ
ตัวเดียว
นะ
ไปสวยไหมวะดูสภาพกูดูท่ากูต้องไปสวยแล้วแหละ
เรือสวย
โอ้ไปสวยแล้วกู ชี้หายแล้ว กูไปสวยเลยเฮ้อ โอ้แล้วกูไปสวย
จบเร็วเนาะ
โอ้โห ตายห่าแล้ว
จบเร็วเนาะ
เออจบเร็ว เร็วมาก ไปไปจบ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 เลิกถ่ายเลิกถ่ายอายเขาอายอาย